สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พากินตำแตงหมูปิ้งจ้าแล้วก็ลวกผักจ้าลวกกะหล่ำหลายๆมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยววันนี้พากินส้มตำโอ้ไม่ใช่ตำแตง
ตำแตงแล้วก็หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ก็มีผักลวกผักเนี่ย
ผักลวกผักกะหล่ำกะหล่ำ
อันนู้นนะ
แล้วนี่ดอกกระเจียวเหลือนิดนึงแม่วาก็เลยเอามาเอามาลวกแล้วซื้อมากำหนึ่งอ่ะข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวจ้า
อันนี้ผักบุ้งลวกเหรอ
ผักบุ้งลวก ข้าวเหนียว แต่แม่วาทำไม่ค่อยเผ็ดนะทุกคนเอาไม่ไม่จัดมาก โอ้ยลืมช้อนต้องช้อนมาซด
ให้ป๋าหยิบเลย
ป้ามาป้าช่วยหยิบช้อนมาให้หน่อยที่สองอันเพราะว่าต้องเอาซดเอา
หนูไม่กินน้ำ แม่ก็ห้ามกินน้ำน้ำปลาร้า
ส่วนมากก็น้ำแตงมากกว่าน้ำปลาร้าใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่อะไรมากแต่น้ำปลาร้านิดเดียว น้ำแตงตามปลาร้า
หมูปิ้งอร่อยมาก
นี่ดอกกินดอกกระเจียวไหมลองดูดิ
อืม
มันหวานหวาน
เคยกินแล้ว เห็นปากเต็มกล้องอุ้ยมาวางเลยอ่ะไม่วางขาด
ไม่ยอมกินเพิ่งเช็ด เพื่อทิชชู่เช็ดเนาะ ทุกคนตำแตงกับสดอ่ะพี่น้องจ้างั้นก็มันหยิบไว้ได้มันมันเมิน
ผักบุ้งอร่อยอ่ะ
ไม่ได้ซื้อมาลวกเยอะนี่เขาให้มากับส้มตำก็เลยส้มตำเมื่อวานนี่ก็เลยเก็บไว้ส้มตำแตงมาตำเอง ตำจืดๆกับแซ่บเหมือนกันพี่น้อง
แซ่บเผ็ดอยู่
ใส่ปลาร้านิดนึง ไม่ใส่เยอะ
บอกว่าเผ็ดอยู่
อืมเผ็ด พริกมัน พริกมันอันนี้ใหญ่เรียกว่าอะไร มันเม็ดใหญ่ มันเผ็ด แซ่บๆจ้ะ กะหล่ำก็หวานจ้ะ หวานหวาน เอาเอาเล็กถึงจะได้ไม่ไม่ไม่เหนียว
ผักกระเจียว อืมผม คืออะไร
ไม่เอายามามาใส่ ใส่ทิชชู่มาไม่ได้กินยาพร้อมอาหารหมอบอกไม่ใช่ห่อทิชชู่มาไปเผลอทิ้งเหรออืม งั้นป่ะโอ้ยลืม
ดูไปเช็ดมือเมื่อกี้ ไม่เห็นเนี่ย
เห็นเม็ดยาแล้วกินพร้อมอาหารลืมไป กินเช้าเย็น
เป็นยูทูบเบอร์โซยา
<laughs> ก็เขาบอกพวกหมอว่ายาอะไรนะที ที่อ่านอ่านปลากระปุก
อืม อ่ะเคยอ่านลืมละ
มันมันมันกินยากไหมทุกคนมันกินแล้วมันกินข้าวบ่แซ่บเลยทุกคนกินข้าวบ่แซ่บ มันต้องกิน
ลดกรดอะไรสักอย่าง ฟูลิกหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ต้องหาได้รีบตักเข้า
ฟอสฟอรัส ช่วยไปดักจับฟอสฟอรัส
อันนี้ตักแกงใส่ รสชาติไม่ได้เรื่องทุกคน
ถ้ายามันอร่อยคนเขาก็ป่วยกันหมดแล้วสิอยากกินไง มันไม่ได้เหมือนชาบูส้มตำ
ต้องรีบตักใส่ เอารสชาติแตงกบ อืม มันข้าวติดมือจัง อืม เวลาจะเหนียว
อืมน้ำจิ้มอร่อย กลิ่นแรงเลย
ยายยังไม่หมดเห็นเม็ดใหญ่มันเคี้ยวหมดแล้วมันติดอีก
มะเขือเทศ
สดไปสดมากับเพชรอยู่พี่น้อง หมูไม้ละห้าบาทยกโซยัง
โทรแล้วโทรหาทีเนี้ยอร่อยเฮ้ยมันมันอร่อยมาก อยากกินแบบตอนเช้า
สั่งไม่สั่งไม่เอามันถ้าถ้าไม่สั่งเขาก็จะมันติดให้
ปกติหมูปิ้งมันต้องแบบมีมันตรงกลางหรือตรงปลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชอบอย่างนั้นเหรอ
กินได้หมดอ่ะ
ไม่ชอบ
มันบ้างไม่มันบ้างก็ดีมันหมูมันดีอยู่ไม่อ้วนขนาดนั้น
เวลาหมอบอกว่า พวกเนื้อพวกอะไรพวกหมูพวกอะไรเนี่ย สัตว์พวกนี้สัตว์กินเยอะไม่ได้ให้กินผักเยอะ
ให้จำกัดโปรตีนให้อย่าเกินน้ำหนักตัวต่อวัน
ๆก็กินอยู่
ส่วนใหญ่ไม่เกินอยู่แล้ว
คนธรรมดาไม่เป็นไร
เป็น
แต่ว่าคนใจอ่ะมันขับยากกว่า
ท้องอืด อืม
ตำประมาณนี้อร่อยพอดีเนาะ
อืม
แซ่บ แซ่บลวกผักหลายๆเลยแซ่บแต่พี่น้อง กินเสร็จไม่ต้องทำตัดคลิปไว้พรุ่งนี้ไปหาหมอพรุ่งนี้อืมพรุ่งนี้ไปช่วงบ่ายเนี่ย จะไป ไปไปไป หมอนัดเที่ยง ประมาณบ่ายโมงไปก่อนไม่ไปก่อน เอาที่มีคนสั่งมาที่ไม่ส่งรูปภาพ
เดี๋ยวส่งเพิ่งกดเมื่อกี้เอง
พรุ่งนี้ต้องให้ป้าแต่เช้าไปส่งก็ป้าเนี่ยไปหาหมอ
สั่งหมูให้พี่ยัง
ยังให้มีสองไม้พอไม่กินไปเลยเพราะว่าแม่ไม่ค่อยกินหมู เมื่อเช้าก็กินหมูเอ่อกับกับต้มยำอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับกับหมูไปยังเยอะ ซื้อมาให้สิบกว่านี้ มีนั่นด้วย พี่เดชชอบกินยำปลากระป๋องยำปลากระป๋องพี่เดชกับปลาไปกันนี้
อ้าวปลาไม่กินละสองทุ่มละ
ป้ากินไปแล้ว
อ๋อ
ยำปลากระป๋องแล้วก็หมูปิ้งเหมือนกัน
ซื้อมากี่ไม้เนี่ย
สิบไม้
อืมมากหรอก อืม
แซ่บๆแต่ทุกคนจ้า ไปหมดละ
เผ็ด
สดสดก็เผ็ด ฝากช่องให้หน่อย ก็เดี๋ยวแม่จะกินต่อนะข้าวเหนียวอยู่เดี๋ยว
เมื่อเช้าก็เคี่ยววันนี้จะฝากช่องละ
อืม
ฝากช่องแม่วาพากินพาเที่ยวด้วยจ้าฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม บ๊ายบายนะจ๊ะคลิปนี้
จ้าทุกคนจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมจ้าแม่วาไปก่อนจ้าคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงจ้าเฮงๆรวยๆเจอแต่สิ่งดีๆนะทุกคนไปเลยจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ผมตรงนี้หนูหายหมดเลย
<chuckles>